สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มา ดู จะแกะดู พระขุนแผนนะครับว่า องค์นี้ เป็นขุนแผน รุ่นไหนครับ ดูแบบนี้มันดูไม่ชัดครับ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เดี๋ยวจะแกะดูนะ เพื่อทดสอบมาว่าจะสวยแค่ไหนนะครับ ดูกันนะครับ ชัดๆครับ ซึ่งอยู่ในกรอบก็นานแล้วครับ ก็ยังไม่กล้าแกะนะ แต่วันนี้อยากเห็นชัดๆครับ เห็นชัดๆนะ เนื้อหอมมากครับเนี่ย เนื้อหอมจริงครับ แต่ไม่รู้ว่า ของหลวงพ่อองค์ไหนครับเนี่ย ไม่รู้เป็นกรุหรือเปล่าครับเนี่ย เนื้อแบบหอมจริงๆครับ โอ้โห ไว้ คืออยู่ในกรอบนี้ก็นานแล้วครับ นะเดี๋ยวแกะดูให้หมด นะครับ เพื่อนๆพี่ๆครับ แต่สภาพสวยงามมากครับ ไม่เคยเอาออกเลยครับเนี่ย โอ้โห ของหลวงพ่อองค์ไหนเพื่อนๆพี่ๆรู้ บอกด้วยนะครับ นะผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ ดูครับ สวยงามจริง ซูมดูครับ กลิ่นยังมีอยู่ครับเนี่ยกลิ่น เนื่องจาก อยู่แต่ในกรอบครับ กรอบยาง อัดไว้นานครับ กลิ่นก็หอมครับ เพื่อนๆพี่ๆที่ทราบครับว่า หลวงพ่อองค์ไหนก็ บอกด้วยครับ ขุนแผนองค์นี้ มันมี คราบน้ำมันอยู่ นะครับ โอ้ อยากแกะออกนานแล้วครับแต่ เสียดายกรอบวันนี้ตัดสินใจครับ งัดออกมาดูเลย น่าจะมีตราหรือเปล่าครับเนี่ย มือสั่นนะครับ มือมองไม่ค่อยชัดครับ สวยงามจริงครับ แต่ดูสภาพเนี่ยมันเริ่มมีรอยย่นนะครับ นะครับ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆทราบว่าเป็นของหลวงพ่อองค์ไหนก็สามารถทักบอกด้วยนะครับ ขอบคุณครับ